กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือ The Moof Comic ในเรื่องราวของ Injustice God Among Us episode ที่ 2 ครับ ราตรีอันเงียบงันได้ถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างจากพระอาทิตย์ยามเช้า โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นที่ท่าเรือที่ลูอิสและจิมมี่มาทำข่าว ทว่าการหายตัวไปนานเกินปกติทำให้ซูเปอร์แมนเดินทางมาตามหาแฟนสาวของเขา ทว่าท่าเรือในตอนนี้ไร้วี่แววของลูอิส ทิ้งไว้เพียงซากศพของเพื่อนร่วมงานของเธอที่ทำให้ซูเปอร์แมนนั้นตกใจอย่างมาก เขาค่อยๆเข้าไปใกล้ๆร่างของจิมมี่ที่ไร้ลมหายใจ และแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้น กล้องถ่ายภาพที่โดนกระสุนเจาะทะลุตกอยู่บนพื้น และข้างๆก็คือนามบัตรของผู้ที่ลงมือกระทำการทั้งหมด จากนั้นเหตุการณ์ตัดกลับมาที่ Star Lab ดูเหมือนว่าจะมีการบุกโจมตีที่นี่ด้วยครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต อีกทั้งมีของบางอย่างนั้นถูกขโมยไปด้วย ทว่าด็อกเตอร์นั้นแจ้งกับแบทแมนว่าเขายังไม่ได้ติดต่อซูเปอร์แมน เพราะว่ามันมีเหตุผลบางอย่างอยู่ครับ นั่นก็คือ Star Lab ได้นำคริปโตไนท์มาทดลอง แต่ว่าจุดประสงค์นั้นหาใช่เพื่อทำร้ายซูเปอร์แมน แต่พวกเขาเชื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์ด้านอื่น เช่นการรักษาโรคบางอย่าง ซึ่งปัญหาก็คือคริปโตไนท์นั้นถูกขโมยไปด้วยนั่นเอง แบทแมนกำชับกับด็อกเตอร์ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่รู้เรื่องคริปโตไนท์ให้ถูกกักตัวเอาไว้ที่นี่ก่อน และเขาต้องการรายชื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่ทว่ายังไม่ทันขาดคำ ลำแสงสีแดงที่แสดงถึงการมาถึงของซูเปอร์แมนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซูเปอร์แมนมาที่นี่เพื่อบอกกับบรูซว่าเขามองหาลูอิสไม่เจอ และถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ คือความหวาดหวั่นที่แสดงออกมาจากการกระทำของเขานั้นมันชัดเจน แม้บรูซจะเตือนว่าให้ไปคุยกันสองคนก็ตาม ซูเปอร์แมนยื่นนามบัตรของโจ๊กเกอร์ให้กับแบทแมน นั่นเป็นสัญญาณที่บอกชัดเจนว่าลูอิสตกไปอยู่ในมือของโจ๊กเกอร์แล้ว ซูเปอร์แมนที่เสียขวัญและไร้ที่พึ่งเพราะแม้ความสามารถของเขาก็ไม่อาจทำให้เขาหาตัวภรรยาของเขาเจอ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากแบทแมนให้ช่วยตามหาอีกแรงหนึ่ง จากนั้นบรูซได้ติดต่อหาสมาชิก Justice League ทุกคนให้มายังเมโทรโพลิสเพื่อช่วยตามหาลูอิสเลน โดยคนแรกที่ตอบรับการติดต่อก็คือกรีนแอโร่ที่งงเล็กน้อยว่าทำไมแค่เคสตามหาคนหายจึงต้องใช้ Justice League ทั้งทีมด้วย จากนั้นเขาได้ติดต่อหาไซบอร์กและก็วันเดอร์วูแมนซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่รู้ครับว่าลูอิสเลนนั้นเป็นคนสำคัญของซูเปอร์แมน และข้อมูลที่ทุกคนได้มาตอนนี้ก็คือเธอถูกจับตัวไปโดยโจ๊กเกอร์ คนต่อมาที่ได้รับการติดต่อขอความช่วยเหลือก็คือ The Flash ที่กำลังนอนกินขนมสบายๆในวันพักผ่อนของเขา ทว่าแค่เพียงรับสายและรู้ว่าเป็นการติดต่อมาจากบรูซ เขาก็เคลื่อนไหวพริบตามายังเมโทรโพลิสเพื่อพบกับบรูซได้ในเสี้ยววินาที บรูซบอกกับแฟลชว่าตอนนี้ซูเปอร์แมนกำลังค้นหาทางอากาศทว่าที่เหลือไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำทางเดินใต้ดินให้แฟลชนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในการค้นหาครับ เมื่อติดต่อทุกคนและแจ้งหน้าที่ให้กับ Justice League แล้วแฟลชบอกกับแบทแมนว่าบรูซควรจะไปดูบางสิ่งซึ่งวิธีการที่จะไปยังที่นั่นได้เร็วที่สุดก็คือแฟลชจะต้องพยุงแบทแมนให้ไปด้วยความเร็วเดียวกับเขาอีกทั้งความเร็วนี้จะทำให้ไม่มีคนพบเห็นพวกเขาทั้งคู่ด้วย เมื่อเดินทางมาถึงสิ่งที่แฟลชบอกก็คือมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่แบทแมนกำลังตามหาอยู่ และที่ที่พวกเขามาก็คือ Star Lab ครับโดยที่นี่น่าจะเป็น Star Lab ที่ตั้งอยู่อีกแห่งหนึ่งภายในเมโทรโพลิส จากนั้นแบทแมนได้เข้าไปสำรวจด้านในโดยสิ่งที่เขาเจอก็คือชายสวมหน้ากากคนหนึ่งที่นอนหมดสติอยู่ซึ่งเขาก็คือเครนหรือว่าสแกร์โครนั่นเอง จากนั้น Wonder Woman ได้ติดต่อมาครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเธอจะได้เบาะแสบางอย่างที่ท่าจอดเรือเธอบอกว่าเมื่อเธอมาถึงที่นี่ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งร้อนตัววิ่งหนีเธอ เธอจึงจับตัวเขาเอาไว้และในตอนนี้เธอได้ใช้บ่วงแห่งสัจจะรัดรอบตัวชายคนนั้นและถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับบ่วงสีทองเมื่อรัดใครแล้วแล้วก็คนคนนั้นจะต้องพูดความจริงเท่านั้นซึ่งข้อมูลที่ได้จากชายคนนี้บอกว่าโจ๊กเกอร์และควินได้ทำการโจรกรรมเรือดำน้ำแล้วก็ได้ออกเรือไปแล้ว ซูเปอร์แมนที่มีพลังการได้ยินจากระยะไกลเมื่อได้ทราบข้อมูลนี้ก็พุ่งออกไปยังท้องทะเลเพื่อไล่ล่าหาเรือดำน้ำลำนั้น ทว่าไม่นานด้วยพลังการมองเห็นที่เขามีทำให้พบเรือดำน้ำที่ถูกโจ๊กเกอร์ขโมยไป จากนั้นเขาได้ดำลงไปใต้น้ำและการปรากฏตัวขึ้นมาจากน้ำอีกครั้งเขาก็มาพร้อมกับเรือดำน้ำขนาดยักษ์ ซูเปอร์แมนโอบอุ้มเรือมาทิ้งไว้ที่บริเวณชายหาดที่อยู่ใกล้ที่สุดพร้อมทั้งทำการทะลวงบุกเข้าไปด้านใน และเมื่อซูเปอร์แมนบุกเข้ามาสิ่งที่พวกเราได้เห็นก็คือควันสีเขียวที่ลอยตลบอบอวนและก็คนรักของเขาที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัดโดยมีโจ๊กเกอร์และควินที่ยืนอยู่ข้างๆเหมือนกับว่าพวกเขากำลังผ่าตัดอะไรบางอย่างลงบนตัวของลูอิสเลนซูเปอร์แมนที่ไม่ได้ทันยั้งคิดและด้วยความกังวลความปลอดภัยของภรรยาก็พุ่งเข้าไปหาเธอในทันที แต่ว่ามันก็สายไปแล้วเพราะว่ากลุ่มควันที่ผลิตจากคริปโตไนท์ได้บ่อนทำลายพลังของเขาจนทำให้เขาทรุดลงกับพื้น ทว่าเมื่อเขาเริ่มตั้งสติได้สิ่งที่เขาเห็นในเบื้องหน้ามันทำให้เขาตกใจอย่างมาก สัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาคือสิ่งมีชีวิตเดียวที่ทำให้ซูเปอร์แมนนั้นหวั่นเกรงและมันก็คือดูมสเดย์ครับ เอาเลยครับดูเหมือนว่าโจ๊กเกอร์จะวางแผนให้ซูเปอร์แมนมาติดกับและต้องเผชิญหน้ากับคู่ปรับที่ร้ายกาจที่สุดตนหนึ่งของเขาทว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันต่อตอนหน้านะครับและถ้าคุณผู้ชมที่รู้เรื่องแล้วมา spoil ในคอมเมนต์นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ไออีเหล่านั้นโดน spoil จนลูกบวชด้วยเถิดครับเอาล่ะวิดีโอนี้ผมก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ